พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามและพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามนำสำนวนคดีแอมไซยาไนด์ผู้ต้องหาในคดีวางยาผู้อื่นอีก 14 คดีส่งให้พนักงานอัยการกองคดีอาญาสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาสั่งฟ้องหลังจากที่พนักงานสอบสวนได้สืบสวนแล้วก็สรุปสำนวนคดีฟ้องนะคะในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ครับ
และข้อกล่าวหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ
ซึ่งตำรวจก็บอกเลยนะครับว่าทั้ง 14 คดีพนักงานสอบสวนเนี่ยมั่นใจในพยานหลักฐานว่ามีมากเพียงพอที่พนักงานอัยการจะพิจารณาสั่งฟ้องได้นะครับ 14 คดีนี้เป็นคดีเพิ่มเติมนะคุณผู้ชมนะถ้าดูตามหน้าจอนอกเหนือจากคดีของคุณก้อยที่ศาลชั้นต้นเนี่ยเพิ่งจะมีคำพิพากษาประหารชีวิตไปแล้วนะครับ
ค่ะคือเหตุการณ์ตั้งแต่โน่นเลยปี 58 มาจนถึง 66 นะคุณผู้ชม
ครับ ใช่ฮะ
ทีนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่าแม้คดีนางสาวก้อยศาลจะมีคำพิพากษาประหารชีวิตนางสรารัตน์ซึ่งเป็นโทษสูงสุดไปแล้วก็ตามนะคะ แต่การที่พนักงานสอบสวนส่งสำนวนให้อัยการพิจารณาสั่งฟ้องอีก 14 คดีก็เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับครอบครัวของเหยื่อที่เหลืออีก 14 คนด้วยเช่นกันค่ะ
ซึ่งพฤติกรรมเขาก็เป็นการบรรยายเขียนเลยว่าเป็นพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมมากนะครับสำหรับพฤติกรรมที่ทำแบบนี้นะครับ
ค่ะ